สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ป๋องงานเข้าเต็มๆเจอกรรชัยแฉออกสื่อ บอกรักนะแต่ไม่เคารพ เรียกได้ว่าสนิทสนมกันสุดๆ รู้ลึกถึงไส้ถึงพุงกันเลยทีเดียวสำหรับสองเพื่อนซี้หนุ่มกรรชัยและป๋องกพล ซึ่งบ่อยครั้งที่ทั้งคู่มักจะมีโมเมนต์หยอกล้อกันบ้างแซวกันบ้างเป็นประจำ อย่างล่าสุดระหว่างดำเนินรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์หนุ่มกรรชัยก็ได้เผยข้อความแชทของป๋องกพลพร้อมพูดออกสื่อสดๆเลยว่าเสื้ออุ๊ยคนขอมาเยอะมากนะครับล่าสุดคุณป๋องกพลส่งเข้ามาหาผมว่าอยากได้เสื้ออุ๊ยให้เป็ดน้ำกับปลาวาฬคุณป๋องครับคุณจะอภิสิทธิ์ชนไม่ได้นะคุณต้องส่งเข้ามาผมไม่ส่งให้คุณนะผมรักหลานนะแต่มันไม่ได้ตามกติกานะคุณต้องถ่ายรูปส่งเข้ามาใน inbox ส่งแบบนี้ไม่ได้เดี๋ยวได้ตัดหน้าคนอื่นเขารักนะพี่ป๋องแต่ไม่เคารพนะอันนี้ป๋องกพลก็ได้นำคลิปดังกล่าวมาโพสต์ในไอจีของตัวเองพร้อมเขียนแคปชั่นว่าอุ๊ยเล่นกูกลางรายการข่าวเที่ยงมึงก็นะพี่หมวยขำใหญ่เลยกูเดินไปไหนมีแต่คนแซวกูเรื่องเสื้อแสบจริงๆไอ้น้องเวนฮ่าฮ่าฮ่า
ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ